ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อตองนะคะ มาจากโรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ ในส่วนตอนนี้หนูมีแผนว่าจะเรียนต่อที่แคนาดาค่ะ ใช้คะแนนอยู่ที่ band เจ็ดค่ะ หนูรู้จักผ่าน Facebook ค่ะ ซึ่งด้วยความที่หนูต้องใช้คะแนน IELTS ใช่ไหม หนูก็เลยไป search ดูว่าที่เรียนที่ดีที่สุดของการเรียน IELTS เนี่ยที่อุบลอะคือที่ไหน หนูตัดสินใจเลือกเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นทั้งที่เรียนแล้วก็เป็นทั้งศูนย์สอบ หนูก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ คือหนูได้โทรมาถามพี่ๆแล้วว่า โอเค หลักการสอนเป็นยังไง หรือว่า strict มากไหม แต่ว่าพี่ๆเขาให้คำแนะนำดีมากค่ะ หนูก็เลยเลือกเรียนที่นี่ หลังจากที่ได้เรียนแล้วคือหนูรู้สึกว่ามันเอ่อไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะหนูเป็นคนกลัวการเรียนภาษาอังกฤษมากๆ แต่พอหนูได้เริ่มเรียนกับคุณครูหรือว่าได้รู้จักพี่ๆใช่ไหมหนูก็เลยรู้สึกว่าทุกคนที่นี่ friendly มาก แล้วก็หนูมั่นใจว่าคุณครูจะสามารถช่วยหนูในการได้คะแนนเลเวลเจ็ดอย่างแน่นอนค่ะ คือหนูบอกแล้วว่าหนูเป็นคนขี้อายใช่ไหม แล้วก็ไม่กล้าพูดพอครั้งแรกที่หนูมาเหยียบที่นี่เลยนะ คือหนูกลัวมากว่าแบบเฮ้ยพี่ๆเขาแบบจะเคร่งเครียดไหมหรือว่า friendly หรือเปล่า แต่พอดูเปิดประตูมาปุ๊บก็คือตกใจมากเพราะว่าพี่ๆทุกคนทักอ้าวสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรแล้วหนูก็บอกว่าชื่อตองใช่ไหมแล้วพี่ๆเขาอ๋อน้องตองนี่เองอะไรเงี้ยหนูประทับใจตรงนี้เลยก็คือพี่ๆ friendly มาก คือหนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูคุ้นชินกับข้อสอบมากขึ้น ด้วยความที่หนูรู้สึกว่าโอเค ได้ฝึกทำบ่อยๆ ในการฝึกสอบจริง รู้สึกว่าตอนที่สอบจริงๆอะค่ะ หนูจะไม่กดดันอย่างแน่นอน เพราะว่าหนูคุ้นชินกับมันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศห้องสอบ แล้วก็รูปแบบของการสอบแบบคอมอะค่ะ คือหนูรู้สึกว่าหลังจากที่หนูได้เรียนมาแล้วนะคะ คนที่กลัวการเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าไม่กล้าพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย หนูรู้สึกว่าให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองมาที่นี่ก่อนนะคะ เพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้กดดันอย่างที่เราคิดว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่กลัวการพูดภาษาอังกฤษมาก แต่ว่าพอได้ลองเปิดใจอะค่ะ หนูรู้สึกว่าโอเค มันไม่ได้ยากเหมือนที่ทุกคนคิดนะ และหนูก็เชื่อว่าที่นี่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับใครที่ต้องการคะแนนสอบ IELTS นะคะ ในการยื่นเรียนต่อทั้งในและต่างประเทศ หนูคิดว่าที่นี่ตอบโจทย์มากเลยค่ะ อย่าลืมมาเรียนกันนะคะ ที่นี่ค่ะ ศูนย์ภาษา Lead ศูนย์สอบ IELTS อุบลราชธานีค่ะ Yes.